สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับที่เอฟธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่กรอกยางัวไปเมื่อกี้นะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับผู้ใดว่าท่านเบิ่งกะอ่าเลื่อนขึ้นไปเบิ่งได้นะครับกดเข้าไปที่ช่องผมแล้วก็ จะมีคลิปหลาย ๆ คลิปนะครับ ที่เขา อัพลงเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวนะครับ นี่คือคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็นคลิปการกินเปลือกมันล้างต่อเนื่องของวัววันที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ต่อเนื่องกันมาจากเขากรอกยางัวเมื่อเช้าไปแล้วนะครับ นี่เขาก็มาเตรียม เปลือกมันล้างหมักยีสต์ให้งัวเป็นวันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะเอ้ย สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คือเก่า ครับนี่นะครับก็คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ จากที่ให้กินซุมือนะครับเนี่ย เปลือกมันล้างหมักยีสต์กับลำลงสีเล็กแล้วก็พีมิกนะครับห้อยหนา นะครับนี่อ่าเสียงอ่าแม่จำศีลเป็นสวดอยู่วัดนะครับเพราะว่ามันติดวัดนะครับบ่ไกลจากวัดปานใดก็ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะครับจากบ้านแล้วก็มาหม่องเลี้ยงงัวนะครับนี่ เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับนี่ อันนี้กา ชื่ออ่าฟางมวนของเขานะครับ ปีนี้บ่ค่อยกินเฟี้ยงเลยนะครับงัวนะครับ ยังเต็มอ่าคอกเฟี้ยงของเขาอยู่นะครับพอดีอ่าแบ่งไปให้พี่สะใภ้อยู่นะครับ ผมแบ่งไปให้ก้อนละสิบบาทนะครับ ผมเอาแค่ค่า ขนให้หลานขึ้นนะครับ อันนี้คือแบ่งให้พี่สะใภ้นะครับมาแบ่งให้คนนอกบ่ได้แบ่งนะครับ อันนี้ผมขายให้พี่สะใภ้ผมซื้อ อันนี้ก็เป็นแปลงยาแพงโกลาแทะเล็มนะครับ ที่ยัง ที่สำหรับผู้เคยเบิ่งคลิปก่อนๆตั้งแต่ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับมันยังลงหลงเหลือร่องรอย ของ แปลงที่เขาแบ่งเป็นอ่าเป็นแปลงน้อยๆอยู่นะครับหญ้าแพงโกลาก็ยังมีอยู่นะครับอ่าปลูกสี่ปีห้าปีแล้วนะครับ ยังอยู่นะครับนี่นะครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้า ได้รถคู่ใจ สามสิบหก แรงนะครับอ่าใส่ดีนะครับบ่ต้องใส่รุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับนี่มีรถไถคันเดียวจบเลยนะครับ เฮ็ดอีหยังได้เบิดนะครับอ่าแก่เฟียงแก่เฟียงได้เบิดนะครับอ่า บ่ต้องใส่หลายอย่างหลายอย่าง เฮ็ดไถเฮ็ดนาไถนงไถนาได้นะครับนี่ ของฟางกันเขามีทุนเขาก็สิเฮ็ดอ่าเฮ็ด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 หม่องไม้นะครับบ่บ่เฮ็ดหม่องไม้อ่าบำรุงนะครับ รีโนเวทนะครับเฮ็ดให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ให้มันอ่าแข็งแรงทนทานกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำที่เขาเตรียมไว้สำหรับงัวเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ ใช้น้ำประปาหมู่บ้านแล้วก็เป็นอันนี้ถมไว้เพื่อของพี่สาวเราอาจจะมาเฮ็ดเฮียนนะครับนี่เฮ็ดเฮียนไว้หม่องนี้อาจสิเฮาอาจสิในอนาคตอาจสิย้ายคอกงัวคอกหยังออกมาพี่เนาะครับ เพื่ออ่ารองรับการขยายตัวของอ่าลูกงัวที่เฮามันสิเกิดใหม่นะครับเตรียมวางแผนไว้นะครับเราก็วางแผนเป็นในระยะยาวไว้นะครับ เพราะว่ามันก็ต้องเอ่อวางแผนเพื่อไว้นะครับ อันนี้คือแผนในการวางเพื่อไว้ว่าเขาสิเฮ็ดอีหยังอีหยังเนี่ยนะครับ ในปีนี้ ปีนี้กาเดือนสิบแล้วมันก็สิสิ้นปีแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับสามร้อยหกสิบห้ามื้อนะครับแป๊บแป๊บเดียว ก็สิสิ้นปีอีกแล้วปีนี้ก็ได้อิหยังไป มากมายหลากหลายนะครับอ่าหนึ่งก็คือได้ ได้รถ ตัดหญ้าเดินตามมาแล้วก็ได้แปลงหญ้าเพิ่มขึ้นมาอีกคาดว่าเนี่ยสี่สิบไร่ อ่าเขาจะปลูกเพิ่มแล้วนะครับนี่เนี่ยนี่ละ ภายในอาทิตย์นี้แหละครับนี่เริ่มว่างแล้ว เริ่มยู่โตแล้วนะครับช่วงว่างหนึ่งหันการแลนหางัว มาเข่าฟาร์มได้สองตัวนะครับที่ผมเคยอ่าที่ผมถ่ายคลิปไปเมื่อกี้ละกอกยามันไปเมื่อกี้คลิปก่อนนะครับเลื่อนขึ้นไปเบิ่งเลยนะครับตัวละหมื่นสี่กับสองหมื่นนะครับ เงินสามหมื่นสี่ได้สองตัวแม่ลูกโอ้ยแม่แยกลูกมานะครับเดี๋ยวเลี้ยงไว้อีกอ่าหลังเกี่ยวเข่ากันนะสิได้ทับแล้วก็ปีหน้าก็คลอดลูกนะครับเลี้ยงอีกเก้าเดือนจังซี่นะครับก็คือ ย่นระยะเวลาสำหรับการเลี้ยงงัวน้อยนะครับเป็นอย่างเขาคือบ่แม่ลูกแม่ลูกมันก็ราคาอีกหนึ่งนะครับมันก็แพงไปอีกเขาก็เลยอ่า drop ลงมาเป็นเอาตัวแม่มันแยกแม่มันมานะครับ หลักในการซื้องัวเขาของเขานะครับ นี่มันมาเล่นะครับมันมาเล่ของเขาก็นี่คือแบ่งอยู่นะครับแบ่งอยู่ ผู้ใดอยากได้ใกล้ๆเพราะอยากไปปลูกจากงานสองงานสามงานสี่งานก็ ลองทักสอบถามกันขอมาเบิ่งนะครับว่าเออแบ่งจังใด เจ้าเกี่ยวให้บ่หรือข่อยเกี่ยวเองนะครับมันเป็นตอแรกหญ้ามันปนหลายนะครับซึ่งอยากให้ดีก็คือมาคุยกันก่อนนะครับว่าอ่าแนะนำให้ลงเกี่ยวเองดีกว่านะครับส่วนราคาก็เปิดไว้ที่เรทเจ็ดบาทนะครับเจ็ดบาท เจ็ดบาทนี่คือราคานี่นะครับแต่ว่าเขาขายอีหลีเขาต้องคุยกันก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นหญ้าตอแรกหมายถึงว่าผมเปิดไว้เจ็ดบาทซื้ออาทิอ่าสี่บาทห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทก็ได้นะครับจังซี่เนาะคุยกันก่อนนะครับเอาหลายเอาหน่อยก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับเพราะว่า แบ่งให้เกษตรกรไปปลูกซื้อๆนะครับเพราะว่าเขาบ่ได้ปลูกเพื่อจำหน่าย โดยเฉพาะไม่ได้ปลูกเพื่อจำหน่ายโดยเฉพาะเราปลูกไว้เพื่อให้วัวเรากินนะนี่ เดินมาลงนี่แล้วนี่ แปลงนี่สิปลูกนะครับนี่ เอ้ยบ่แม่นพี่ซ้ายว่าปรับเปลี่ยนปลูกเอาข้าวโพดมาลงนะครับเมื่อปีนี้สิเอาข้าวโพดมาหว่านก่อนอ่าเพราะไหนๆเขาก็มีพันธุ์หญ้ามันมาเลี้ยของเขาอยู่แล้วบ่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 ต้องซีเรียสนะครับอืมเขามีแล้ว พันธุ์มาเลี้ยกับหญ้าในนะครับอาสิเอาข้าวโพดมาปลูกนะครับไปถามเมืองเมล็ดพันธุ์เหมือนวันนี้อยู่ร้านขายสามสิบกิโลสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับซึ่งแต่ว่ามันเป็นเม็ดข้าวโพดที่ มัน เป็นปีที่แล้วมันก็เลยสิมีหมอดแน่เพิ่นก็เลยบ่แนะนำให้เอามาปลูกแต่ว่าคันลูกค้ารับได้ก็เพิ่นก็ว่าซื้อไปปลูกได้นะครับสอบละสามสิบกิโลสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าลูซี่ ซึ่งเฮาน่าสิปรับเปลี่ยนในการปลูกโดยการสิปลูกอาจสิปลูกโลกในหรือว่ามันมาเลนะครับเพราะว่า หม่องที่เฮาสิเอาเอ่อ เขาเอิ้นนี่หยังล่ะหม่องว่าแปลงเมื่อกี้ที่เฮาว่าสิเอามันมาเลลงพี่ชายว่าอยากปลูกข้าวโพดเนาะครับเพราะว่าดินมันซุ่มอยู่เนาะครับอ่าคันคันได้เมล็ดพันธุ์มื้อนี้ก็คือว่าสิปลูกมื้ออื่นเลยจังซี่เนาะครับเนี่ยเพราะว่าดินมันซุ่มเนาะครับเพราะว่าคันเฮาถาโดนก็นี่คือดินมันสิแห้งไปแล้วนะครับนี่ โอ้ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะบทสวดนี่เนาะ นี่เนาะครับแปลงหญ้ามันมาเลของเขาเดี๋ยวเขาสิ หนึ่งขันบ่ปลูกก็คือต้องตัดออกนะครับตัดออกรอบนี้แหละครับรอบก้อนเกี่ยวเขานี่แหละเพราะว่าให้มันปงไหมแล้วก็เขามีพันธุ์อยู่ในแปลงอยู่แล้วนะครับเออ เขาก็บ่ได้ซีเรียสอย่างนี่เห็นบ่ที่ผมเคยเว้าไว้นะครับว่าผมปลูกแค่เท่าไหร่อ่าหกสิบกิโลสามงานเนาะครับสี่ร้อยแปดสิบบาท ผมไปเอากิโลละแปดบาทนะครับ แปดหกสี่สิบแปด สี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับผมแลนไปเอาเองอันนี้ถ้าค่าหญ้านะครับค่าน้ำมันบ่ได้คิดนะครับเนี่ย บัดที่นี่คันผมมาปลูกอ่ะ ผมปลูกไร่ละตันก็ได้เนาะครับเพราะว่าผมมีผมมีหญ้าผมแล้วอันนี้ผมบอกให้ฟังซื่อเนาะหมายถึงว่าถ้าเรามีพันธุ์หญ้าของเราแล้วเราปลูกไร่ละตันไร่ละสี่ร้อยห้าร้อยโลสองร้อยสามร้อยก็ได้เนาะครับนี่คือเขาบ่ได้ซื้อเนาะคันสมมุติว่าเห็นเพิ่นขายอยู่กิโลละสิบบาทจังซี่ สิปลูกไร่ละตันมันก็ไร่ละหมื่นมันก็บ่แม่นเนาะครับมันก็จังซี่ล่ะ เฮาก็พอมีเวลาเพื่อมีพื้นที่เฮาก็ซื้อไปปลูกไว้จักกระสอบหนึ่งสองกระสอบเนาะครับซ้อมเฮ็ดพันธุ์ไว้ซะก่อนเนาะครับเฮาบ่จำเป็นต้องลงแบบว่าโอ้ปลูกหาไร่อ่าลงไร่ละห้าร้อยกิโล อ่ากิโลละสิบบาทไร่ละห้าพัน หาไร่หา หาไร่หาสองหมื่นห้านะครับ บัดที่นี่จักว่าปลูกไปแล้วจักสิได้ขายหรือบ่ได้ขายนะครับเพราะว่าที่ผมกล้าเอามาปลูกนี่คือว่าผมเอามาปลูก อ่าอย่างล่ะเอามาปลูกอันเฮ็ดพันธุ์เนาะครับบ่ได้ปลูกขาย อันปลูกขายมันบ่ทันเงินเนาะครับเพราะว่าเขาปลูกบางอืมเขาต้องคิดจังซั่นเนาะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีอ่าเหตุและผลของมันเนาะครับสำหรับคนที่เขาเจ้าสิปลูกขายเขาเจ้าก็ปลูกทีเดียวปุ๊บปั๊บเลยคราวเดียวได้ขายจังซั่นเออคืนทุนคืนนะครับซั่นแต่เขาบ่รู้ว่าในอนาคตมันสิเป็นจังไดเนาะครับ คนปลูกหลายปลูกหลายนะเนี่ยจะหญ้าในห้องเสียเนี่ย ต่อสองแล้วนะครับเนี่ยหญ้าปนก็หลายนะครับเนี่ย แบ่งได้อยู่นะครับแบ่งได้อยู่ แต่ว่ามันแห่งบ่ล้วนเนาะครับสามบาทเนาะจังซี่ แบ่งกิโลละสามบาทจังซี่ สามบาท ตัดเองหรือให้ตัดให้คุยกันอีกทีนึง หรือยังใดเนาะครับเนี่ยมันจังซี่แหละหญ้าในอยู่ไสก็มีเนาะครับ ขาย สามบาทสองบาทห้าบาทแล้วแต่ ผู้ใดอยากขายเนาะครับจังของผมนี่ผมบ่ได้ซีเรียสว่าสิขายหรือบ่ขายเนาะครับเพราะว่าผมผมเอาไว้ให้งัวผมกินเนาะเออแต่ผมสิขายผมก็ขายได้แต่ว่าผมก็สิขายนี่ละสามบาทสี่บาทห้าบาทนี่ละแล้วแต่สถานการณ์ของหญ้าเนาะครับสำหรับแบ่งแบ่งกันไปปลูกซื่อๆเนาะครับแบ่งกันไปปลูกเนาะเออ แต่ว่าขายไปให้งัวกินบ่บ่ได้ขายเนาะครับเพราะว่างัวเฮาก็มีอยู่เฮาต้องเลี้ยงงัวเฮาให้มันอิ่มก่อนนะครับเนี่ย หลักการของผมคือผมผมต้องให้งัวผมอิ่มก่อนเนาะครับค่อยสิขาย ค่อยสิพอแบ่งแต่ว่าคันแบ่งไว้ให้เกษตรกรปลูกก็แบ่งได้อยู่นะครับ มันแบ่งให้กันได้เบิดนั่นแหละครับ แต่ว่าหมายถึงว่าบ่แม่นว่าสิตั้งขายอย่างเดียวนะครับตั้ง สิแบ่งนำนะครับแบ่งแบ่งแล้วก็ อ่าจงไว้ให้งัวเจ้าของกินนะครับเนี่ยพื้นที่อยู่ตรงนี้ที่ผมยืนเนี่ยแปลงนี้มัน ปีนี้มี มีแผนแผนว่าสิปลูกสิบไร่นะครับเนี่ยหญ้าเนี่ยจักหญ้าในแปลงเนี่ย ปลูกมาตั้งแต่วันที่เท่าใดกรกฎาคมที่สองกรกฎาคมเนี่ย หม่องนี้ยังบ่ทันได้ตัดอยู่นะครับเนี่ยสองกรกฎาคมเพราะว่ามันบ่ทันแห้งเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอารถลงมาตัดแล้วให้มันแห้งอีกจักหน่อยก่อนนะครับนี่ ช่วงนี้ก็ฝนก็ทิ่มช่วงไปแล้วนะครับก็เหลือแต่ อากาศหนาวก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับเนี่ยเขาวางแผนไว้ สำหรับงัวถือเขาก็วางแผนไปตามถือเนาะบ่ได้ซีเรียสอิหยังหลาย เฮ็ด ปลูกหญ้าเลี้ยงวัว ถึง คันแม่นปลูกก่อนนี่ประมาณสองปีนี่ถือว่าได้เงินหลายบาทนะครับเนี่ยแต่ว่าเฮาก็ ช่วงนั้นมันก็เป็นรอยต่อนะครับตัดสินใจอิหยังมันก็ยากเนาะครับแต่ละบาทเฮาก็บ่แม่นว่าสิตัดสินใจจั่วๆๆๆได้เลยเนาะ มันก็เป็นไปตาม ขั้นตอนตามระบบมันเนาะครับเฮา บ่ได้มีเงิน ถุงพอสิลงทุนแบบเป๊ะๆทีเดียวเนี่ยคือจั่งสระน้ำผมเนี่ยก็ต้องมีการเก็บเงินเก็บหยังนะครับอ่า มีการเก็บเงิน ผมก็ลงทุนจากการขายงัว ขายงัวได้แล้วก็เอามาลงทุนในสสถานที่ในอิหยังก่อนจั่งซี้เนาะครับเอ่อก็เลยบ่ทันได้ซื้องัวเข้าปานใดในช่วงที่งัวก็เป็นดีอยู่ครับช่วงปีช่วงคืนหลังไปสองสามสี่ปีที่งัวแพงอะเอ้าเนี่ยผมบ่ได้ซื้องัวเข้าจักโตเลยเนาะครับผมได้ซื้อเข้าแต่บักผู้เลือดร้อยผมตัวเดียวน่ะเนาะครับตอนนั้นซื้อเข้าสี่หมื่นเนาะครับตอนนั้นเก้าเดือนประมาณสี่ปีที่แล้วได้เนาะครับผมได้ซื้อเข้าตัวเดียวเนาะครับนอกนั้นก็เอาลูกมันขายนะครับแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยเอาลูกมันแล้วก็กับเงิน เดือนงานประจำเนาะครับเอามาเฮ็ด เอามาเฮ็ดก็ซื้อหลักเสาจวนซื้อลวดหนามลงทุนซื้อรถตัดหญ้าลงทุนเจาะน้ำบาดาลลงทุนขุดสระ มันหลายอย่างเนาะครับมันบ่แม่นแค่ว่าเฮ็ดคอกขึ้นแล้วซื้องัวมาเลี้ยงเนาะครับมัน หลายกว่านั้นเนาะครับหลายกว่านั้นมันระบบในการอ่าเลี้ยงงัวเฮา เฮาสะสมมา หลายปีแล้วเด้อครับตั้งแต่ ผมจำความได้ก็คืออยู่บ้านนี่มัน มันมีงัวมีควายอยู่แล้วเนาะครับเพิ่นเลี้ยงมาเป็นกิจวัตรประจำของอ่าของหยังก่อของอ่า ของครอบครัวอยู่แล้วเนาะครับเลี้ยงเพื่อใช้แรงงานแต่กี้ก็ไถควายเปลี่ยนจากควายก็มาไถรถไถเดินตามเปลี่ยนจากรถไถเดินตามก็ up level มาเป็นรถไถนั่งขับจังซี่นะครับ มันก็ผ่านมาเป็น สาม สี่ generation แล้ว สำหรับของงัวควายเนาะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เลี้ยงงัวบ่ได้เลี้ยงไว้ ใช้การใช้งานแล้วเนาะครับเลี้ยงไว้ประดับ ความสวยความงามแหน่เลี้ยงไว้ขายเนี่ยแหน่จังซี่เนาะครับแล้วแต่ผู้ใดสิมักจั่งใดนะครับ งัวงามก็แพงงัวเนื้อก็ถูกตามเกรดตามงัวนะครับนั่นล่ะมันก็เลยเป็นแบบเฮาสะสมมา เรื่อยๆเนาะครับบ่เพราะว่าเฮาทุนเฮาบ่หลายพอสิได้ลงแบบปึ๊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 บทีเดียวจังซี่เนาะครับแบบ แบบเนรมิตบ่ได้นะครับว่าอุ้ยอยากล้อมรั้วปึ๊บจะขุดสระปึ๊บอยากเจาะน้ำบาดาลปึ๊บ อยากเฮ็ด คอกใหม่ปึ๊บอยากเฮ็ด ฟางใหม่ปึ๊บอยากได้รถเครื่องอัดฟางอยากได้รถตัดหญ้าเฮาบ่สามารถเฮ็ดภายในปีเดียวได้นะครับ เฮาก็ต้องหมุนเงินเนาะครับ เนี่ย ก็เลยเป็นอ่านี่เว้าประสบการณ์ให้ฟังซื่อๆเนาะครับเพื่อสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เข้ามาฟังใหม่เนาะครับเพราะว่าคลิปคลิปเฮาบางคนเพิ่นก็บ่ได้ติดตามมาตั้งแต่อ่าต้นเนาะครับอ่าตั้งแต่เฮาเฮ็ด คลิป YouTube คลิปแรกๆผมเฮ็ดประมาณสี่ปีหรือห้าปีได้นะครับเฮ็ดคลิปอ่าปลูกหญ้าเนเปียแต่ก่อนแปลงนี้สิเป็นหญ้าเนเปียนะครับ บ่ตอบโจทย์นะครับซื้อทั้งเคียงสับซื้อทั้งอันนี้บ่ตอบโจทย์ บ่ตอบโจทย์หลายอย่างนะครับดินบ่ดีนะดินไม่เหมาะสมพื้นที่ไม่เหมาะสมสำหรับเนเปียแล้วก็แรงงานเราไม่มีนะครับซื้อทั้งเคียง ที เอ็ม อาร์ นะครับอันนั้นก็ ดีเคียง ที เอ็ม อาร์ นี่ถือว่าดีมากเลยแต่ว่ามันบ่เหมาะสมกับอ่าบริบทของคอกงัวของเฮานะครับแรงงานก็บ่มีเอ่อหลายขั้นตอนจังซี่เนาะครับอืม ก็เลยบ่ได้เฮ็ดต่อนะครับที่มาเฮาก็เคยมีแล้วนะครับนี่บริบทของเฮา ก็ปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับบ่ได้อยู่กับที่พยายามเอาวิ อ่าเทคโนโลยี พยายามศึกษาวิชาการอะไรมันดีก็เอาเข้ามานะครับซึ่งล่าสุดนี่คือตอนนี้คือเป็นเปลือกมันล้างหมักยีสต์นะครับซึ่งเฮาให้กินมาแล้ว ต่อเนื่องมาเป็นวันที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด วันนะครับ ก็คือปีกว่านะครับให้กินเป็นปีแล้วนะครับเนี่ย ก็ลงทุนซื้อถังไปหลายนะครับแล้วก็ลงทุนมาหมักนะครับในกระบวนการหมักเนี่ย ในกระบวนการหมักในกระบวนการเฮ็ดอ่าเปลือกมันล้างเนี่ย ตันละ อ่าตีเลทๆไปประมาณตันละ เจ็ดร้อยถึงพันหนึ่งนาะครับแล้วแต่ช่วงมันขันมันตีมันช่วงในราคาตันละสามร้อยถึงห้าร้อยกิโลเนี่ยนะครับก็ ก็ถือว่าเป็นเงินส่วน เอ่อ หนึ่งอยู่เนาะครับที่เขาต้องได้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 วางแผนไว้ในการเฮ็ดเปลือกมันล้างนะครับมันก็มันก็เปลืองในระดับหนึ่งอยู่เนาะครับเพราะว่าไหนถึงเขาสิซื้อถังสมมุติว่าถังซื้อเรทมาถังละสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบแล้วแต่ผู้ใดสิซื้อนะครับอ่าเรทนี่เว้าให้ฟังซื่อ เรทถังร้อยห้าสิบราคาประมาณสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบหรือว่าผู้ใดซื้อได้ถือกว่านี้ก็อาจจะไปแก้เองจังซี่เนาะครับนี่จังซี่ ร้อยถังกะสามหมื่นแล้วนะครับต้องมีเงินละต่ำๆสามหมื่นนะครับเนี่ย คุณก็เอาเงินสามหมื่นไปลงทุนอย่างนี้แล้วแล้วก็ลายทางก็คือไปซื้อเปลือกมันล้างไปซื้ออหย่างมาหมักจังซี่มันก็เป็นค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับตันละพันตันละพันเขาตีไปจริงๆนะครับค่าน้ำมันรถค่านั่นนี่นั่นอ่ะ คือมันมันต้องลงทุนนะครับแต่ว่าเฮาเฮาเบิ่งว่ามันลงทุนไปแล้วมันคุ้มทุนบ่เออ ที่ผมเฮ็ดนี่คือผมศึกษาไว้อยู่นะครับว่า คือ ที่เฮาลงทุนไปเนี่ยมันคุ้มทุนบ่อ่าบ่แม่นว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดก็ผมก็เฮ็ดนำเพิ่นบ่บ่แม่นเด้ครับอืม อาจมื้อนึงผมเฮ็ดเบิ่งแล้วมันอาจสิบ่เหมาะสมกับคอกงัวผมมันบ่คุ้มทุนผมถังนี้ผมอาจสิขายก็ได้เนาะครับเนี่ยอ่าขายเป็นมือสองไปใบละ จักบาทจักบาทก็ค่อยว่ากันไปอีกเทื่อนึงเนาะครับหรือว่าเฮ็ดไปแล้วมันคุ้มทุนคักอีหลีเนี่ยผมอาจสิซื้อมาอีกเป็นร้อยถังก็ได้เนาะครับอันนี้ มันก็บอกบ่ถูกเนาะครับหรือผมอาจสิขยายบ่อหมักเป็นบ่อปูนบ่อหยังไปจังซี่นะครับซื้องัวลงมาอีกก็ได้นะครับ นี่คือมันต้องอ่าเฮ็ดไปนำศึกษาไปนำเนาะครับเพราะว่าเราบ่ได้เลี้ยงงัวเฉพาะว่าเป็นพ่อค้าเนาะครับเราบ่ได้เป็นพ่อค้าซื้อมาได้กำไรขายไปจังซี่เนาะครับซึ่งคันผู้ใดเฮ็ดได้จังซั่นก็ดีเนาะครับเพราะว่ามันสิเป็นมีเงินหมุนตลอดนะครับอ่าในช่วงนี้ราคาก็พอจับต้องได้เนาะครับ แต่ว่าเฮาเป็นเลี้ยงจุดประสงค์ของเฮาคือเลี้ยงงัวต้นน้ำเนาะครับเลี้ยงงัวต้นน้ำ ซื้อพ่อพันธุ์เข้ามาคุ้มฝูงทีเดียวจบนะครับบ่ได้ว่าพ่อดังแม่ดังนะครับ ออกมาลูกผู้ขาย ตัวแม่ก็ขายคือกัน ขายสุโตนะครับ ตัวใดงามผู้ใดอยากได้ก็ขายคือกันนะครับ ว่าแต่ได้ราคา ส่วนที่ตัวใดขายบ่ออกขี้หายเขาก็เอาไว้ฟาร์มเขาต่อไปนี่แหละครับ ว่าจะให้ลูกได้นะครับเขาบ่ได้ซีเรียสว่าโอ้กูต้องจงงัวงามไว้นะครับโอ้ฟาร์มกูต้องงามบ่ได้ว่านะครับ คือว่าขายเบิดนะครับ ขายเบิดขายเบิดวัวดีมีไว้แบ่งปันนะครับ คือยังอ่า ผมเห็นฟาร์มหนึ่งที่เพิ่นว่านะครับ ถูกต้องนะครับวัวดีก็มีไว้แบ่งปันนะครับสำหรับคนที่อยากได้ เพราะว่าบางคนอ่า เขาเอิ้นอิหยังล่ะบางคนต้นทุนเพิ่นสูงก็เฮาเพิ่นสามารถเลี้ยงแบบงัวงามแบบคุณค่าทางจิตทางใจได้เนาะครับ ของเฮามันยังบ่ทันได้ถึงระดับคุณค่าทางจิตทางใจนะครับ มีงัวงามกับแบ่งไปให้คนที่เพิ่นมีศักยภาพในการเลี้ยงนะครับ ของเฮาก็อ่า เอาเงียนเรียกเพิ่นก็ได้ดอกบ่เป็นหยังนะครับ เออ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ป้าเบิ่งบรรยากาศพูดคุยฝอยกันไปนะครับ ตามนี้ผู้ใดอยากได้พันธุ์หญ้ามันมาเลก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับหญ้าในก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับ มันบ่ล้วนเนาะที่ผมบอกว่าสอบถามกันเข้ามาบ่กล้าการันตีว่าสิขายกิโลละเท่านั้นบาทเท่านี้บาทดอกเพราะว่ามันมีหญ้าอื่นปน แม่นตัดไปแล้วสมมุติว่าตัดหญ้ามันมาเลให้จังซี่ ตัดรวมกันจังซี่อาจสิมีหญ้ามันมาเลอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หญ้า ธรรมชาติอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สั่นมันก็บ่คุ้มค่าเพิ่นเนาะครับจังซี่เนาะหรือว่าเพิ่นเพิ่นเลือกลงไปตัดเกี่ยวเอาเลือกเอารถเนี่ยเกี่ยวขึ้นมาแล้วแล้วสิมานั่งเรียกเป็นเส้นเป็นเส้นก็ได้นะครับเออจังซั่นเฮาค่อยคุยกันอีกเที่ยนึงเนาะครับเออสำหรับผู้ที่อยากปลูกเนาะเอออันนี้สำหรับผู้ที่อยากปลูกเพราะว่าผมก็สิตัดแล้วเนาะอ่าแล้วในส่วนของขุมงัวเนาะครับฝากไว้นำเด้อครับขุมงัวขุมงัว ขุมงัวก็ มีหน้าร้านชัดเจนเนาะครับสำหรับผู้ใดอ่ากังวลว่ามันเฮ็ดขายอีหลีบ่จังซั่นจังซี่เนาะครับอ่าปักหมุดไปที่เมืองพลยาสัตว์เนาะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอพลตำบลในเมือง ตำบลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับปักปักไปในอยู่ในอ่าพิกัดแผนที่ได้เลยนะครับมันจะตึมเลยครับเมืองพลยาสัตว์เนาะครับหรือว่าผู้ใดเคยผ่านมาทาง อ่าสนามงัวสนามวัวควายบ้านชาติเนาะครับหรือว่าสนามวัวควายของอำเภอพลนะครับกะก่อนสีฮอดเนาะครับออกมาจากสี่แยกไฟแดงไงประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรซ้ายมือเนาะครับมีป้ายใหญ่เนาะครับขายวัสดุอ่า ยาสัตว์ทุกชนิดเนาะครับย้ำว่ายาสัตว์นะครับยาสัตว์ยางัวยาหมูยาควายยาหมายาแมวนะครับโดยสัตวแพทย์หญิงนะครับ ผมเอาไปเฮ็ดขายเอ่อผมก็เอาไปฝากเพิ่นขายอยู่หั่นเนาะครับขุมงัวนะครับสำหรับผู้ที่อ่าอยู่ไกลๆอำเภอพลหรือว่าผ่านไปผ่านมาอยากเห็นอ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะอยากเห็นตัวจริงก่อนบ่ไกลอยู่อ้อมแอมเมืองพลจังสิปะท้ายหนองสองห้องบัวลายสีดาจังสิแวงน้อยแวงใหญ่ บ้านไผ่เมืองพลจังซี่อยากเข้าไปเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งได้นะครับตัวจริงก็อยู่หั่นมีทุกขนาดทุกไซส์นะครับตอนนี้ก็อ่าขายออกไปแน่แล้วแล้วก็สิเฮ็ดไปเพิ่มอีกอยู่นะครับนะจะเริ่มจากสองเดือนขึ้นไปสองเดือนก็แปดร้อยห้าสิบ สองเดือนขึ้นไปแล้วก็ ห้าเดือนขึ้นไปแปดร้อยแปดสิบแล้วก็สิบหก สิบห้าเดือนสิบหกเดือนขึ้นไปก็อ่าเก้าร้อยแล้วก็ระดับพ่อแม่พันธุ์ก็เก้าร้อยห้าสิบนะครับเนี่ย ไปเบิ่งเอานะครับว่าเอ้ยงัวเฮาอาจสิงัวสองเดือนอาจสิใหญ่ซ้ำงัวเจ็ดเดือนก็ได้จังซี่เนาะเฮาก็บอกว่าถึงเนาะครับหรือว่างัวเจ็ดเดือนอาจสิน้อยซ้ำงัวห้าเดือนจังซี่ก็ได้เนาะไปเบิ่งเอาเนาะครับเพราะว่าบางที่มันอ่ารูปลักษณ์ของงัวมันบ่คือกันเนาะครับบางตัวก็หัวใหญ่บางตัวก็หัวยาวจังซั่นจังซี่เนาะครับไปเบิ่งไซส์หรือว่าไปเทียบขนาดได้นะครับแต่ว่าคันต้องการสั่งจากเฮาก็เฮาสั่งได้เลยเนาะครับสั่งได้โดยการที่เฮาสิประกอบตามรูปรูปงัวนะครับส่งงัวมาให้เบิ่งเฮาก็อาจสิถามแนวเลยเอ้ยหน้ามันจากวงสมมุติว่าซ่านดังมาฮอดใต้กกหูมันยาวเท่าใดจังซี่เนาะครับเฮาก็ประกอบให้ได้นะครับพอดีเป๊ะนะครับ ใส่ยาวๆเลยเนาะครับสำหรับของเฮาเนี่ยนะครับโอเคครับสำหรับฝากไว้สำหรับคลิปนี้สักก่อนเนาะครับผมสวัสดีครับ